สวัสดีท่านผู้ฟัง พบกันอีกใน รายการชีวประวัติพุทธสาวก วันนี้จะขอนำชีวประวัติของท่านพระวักกลิเถระมาเล่าเสนอท่านผู้ฟังต่อจากที่ได้เล่าค้างไว้ในวันที่แล้ว เรื่องในตอนที่แล้วที่เล่าเสนอท่านผู้ฟังมาเป็นตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ตรัสไล่พระวักกลิ ไม่ให้มาคอยเฝ้า ดูพระองค์อยู่ ดังเช่นที่เคยประพฤติปฏิบัติมา ท่านพระวักกลิเมื่อถูกพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสขับไล่ให้ ออกจากสำนักไป ก็เสียใจ คิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่รักท่านแล้ว ท่านก็คิดว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไม ก็เลยตัดสินใจที่จะไป กระโดด ลงจากภูเขาฆ่าตัวตาย พอท่านคิดดังนี้แล้วก็จึงได้ขึ้นไปบนภูเขาคิชกูฏหวังที่จะกระโดดลงไปในเหว เพื่อฆ่าตัวเองให้ตายจากโลกนี้ไป เรื่องที่เล่าเสนอท่านผู้ฟังมาก็มาจบลงในตอนนี้ ส่วนวันนี้จะนำต่อไปมา เล่าเสนอท่านผู้ฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบถึงความอ่อนเปลี้ยเพลียใจของท่านพระวักกลิเถระแล้ว ทรงดำริว่า ภิกษุนี้เมื่อไม่ได้ความปลอบโยนจากตถาคต คงจะทำลายให้อุปนิสัยแห่งมรรคและผลทั้งหลายพินาศไป พระองค์จึงทรงเปล่งพระรัศมีไป เพื่อจะทรงแสดงพระองค์ให้ท่านพระวักกลิเถระเห็น จำเดิมแต่ท่านพระวักกลิเถระได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว สามารถ สลัดลูกศรคือความเศร้าโศกเสียใจ ที่มีอยู่มากมายใหญ่หลวงนั้นลงได้ พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระพุทธประสงค์จะช่วยให้เกิดปีติและปราโมทย์อันมีกำลังแรงกล้าแก่ท่านพระวักกลิเถระ ประดุจบุคคลตักน้ำมาเทลงในสระที่แห้งฉะนั้น จึงตรัสพระคาถาว่า ภิกษุผู้มากด้วยปราโมทย์เลื่อมใสแล้วในพระพุทธศาสนา พึงบรรลุสันตบท คือถึงพระนิพพาน เป็นที่เข้าไปสงบสังขาร เป็นสุข ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระคาถานี้แล้ว จึงทรงเหยียดพระหัตถ์ออกไปพร้อมกับตรัสว่า มาเถิดวักกลิเธออย่ากลัวเลย จงแลดูตถาคต ตถาคตจะยกเธอขึ้นเหมือนกับบุคคลพยุงช้างตัวจมในเปลือกตมขึ้นมาฉะนั้น มาเถิดวักกลิเธออย่ากลัวเลย เธอจงแลดูตถาคต ตถาคตจะยกเธอขึ้นเหมือนบุคคล ผู้ช่วยพระจันทร์ยามที่ถูกราหูจับ คือที่เรียกกันว่าราหูอมจันทร์หรือจันทรุปราคาฉะนั้น ท่านพระวักกลิ บังเกิดปีติอย่างแรงกล้าขึ้นแล้วว่า เราได้เห็นพระบรมศาสดาแล้ว และพระองค์ตรัสเรียกเราว่ามาเถิดวักกลิ จึงทำให้ลืมหนทางที่ตนมา ว่ามาจากไหน แล้ว เราพึงไปโดยทางไหนกันหนอคือนึกไม่ออกตอนนี้ด้วยความดีใจแหละ เมื่อท่านไม่เห็นหนทางที่จะไป เลยเหาะขึ้นไปในอากาศ มุ่งตรงไปยังที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะที่เท้าข้างหนึ่งยังเหยียบอยู่ที่ภูเขานั้นใจก็พลันนึกถึงพระคาถาที่พระบรมศาสดาตรัสแล้วได้ จึงข่มปีติได้ ในขณะที่อยู่ในอากาศนั่นเอง แล้วได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ จึงประนมมือขึ้นถวายบังคมพระบรมศาสดา และในเวลาที่ถวายบังคมอยู่นั่นเอง ได้ลงจากอากาศมายืนอยู่ ในสำนักของพระบรมศาสดาแล้ว ความเป็นเลิศในพระพุทธศาสนาที่ท่านพระวักกลิเถระได้รับยกย่องเกียรติอันสูงส่ง นับเป็นหนึ่งในบรรดาพระสาวกทั้งหมด มีข้อความปรากฏในพระบาลีคัมภีร์อังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่า ต่อมาภายหลังพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งณท่ามกลางพระอริยสงฆ์ ทรงตั้งพระวักกลิเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ คือเลิศกว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นศรัทธาวิมุตติ คือผู้หลุดพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธา ส่วนชีวประวัติที่เป็นอดีตชาติของ ท่านพระวักกลิเถระ ซึ่งเป็นมูลฐานช่วยให้ ท่านได้ประสบการณ์สิ้นภพสิ้นชาติเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศกว่า พระภิกษุสาวกทั้งหลายรูปหนึ่งนั้น เพราะท่านได้บำเพ็ญกุศลวัตรต่างๆมาเป็นเวลานานแสนนาน กว่าจะบรรลุ ผลสำเร็จ การศึกษาชีวิตของท่าน ผู้ต้องท่องเที่ยว ในวัฏสงสารอยู่นานมาก เรื่องอดีตประวัติของพระวักกลิเถระ ที่เป็นการเล่าอัตชีวประวัติโดยตัวท่านเอง และเล่าหลังจากที่สำเร็จพระอรหัตผลแล้ว ดังมีบันทึกในพระบาลี คัมภีร์ขุททกนิกายอปทานว่า ใน100,000 กัปล่วงมาแล้วมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ ทรงอุบัติขึ้นในโลก พระปทุมุตตรพุทธเจ้านั้น มีกลิ่นพระโอษฐ์หอมดังกลิ่นดอกปทุม ทั้งยังมีกลิ่นพระวรกายหอมยิ่งกว่ากลิ่นดอกปทุม และเวลาทรงย่างพระบาทลง ที่พื้น จะมีดอกปทุมบังเกิดขึ้นมารองรับพระบาทของพระองค์ไว้ เพราะฉะนั้นจึงทรงพระนามว่าพระ ปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก ทรงเป็นผู้ไม่มีมานะคือการถือพระองค์ ทรงเป็นผู้เปรียบด้วยดวงตาของคนตาบอดทั้งหลาย ทรงเป็นผู้สงบระงับ ทรงเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมทั้งปวง ทรงเป็นผู้มีพระมหากรุณา อันใหญ่หลวงประดุจมหาสาคร พระองค์ทรงมี มหาวิริยภาพ ทรงเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพยดาพระอินทร์และพระพรหมทั้งหลาย พระปทุตระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระสาวกของพระองค์ด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะ ซึ่งเปล่งออกจากพระโอษฐ์อันมีกลิ่นหอมเหมือนดอกปทุมว่า ผู้มีศรัทธาแก่กล้ามีอะไรในการดูตถาคตเช่นกับพระเถระนี้ มิได้มีเลย ในครั้งนั้นข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าวักกลิ ได้เกิดเป็นบุตรพราหมณ์อยู่ในเมืองหงสวดี วันหนึ่งข้าพเจ้าได้ไปฟังพระธรรมเทศนาของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า ร่วมกับพุทธบริษัทเป็นจำนวนมาก วันนั้นเป็นวัน โชคชะพาบุญวาสนานำส่ง ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งพระภิกษุรูปหนึ่ง ให้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้หลุดพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธา พลันเกิดความพอใจขึ้นมาทันทีทันใด และหวนคิดคำนึงถึงตัวเองว่า ถึงตัวเราก็ควรจะได้เป็นเช่นกับพระภิกษุรูปนี้ในอนาคตกาลโน้น พอท่านคิด ประสงค์จำนงหมาย ตำแหน่งเอตทัคคะนี้แล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระปทุมุตตรพุทธเจ้า แล้วกราบทูลนิมนต์ พระองค์ พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ เพื่อไปรับไทยธรรมของตน ในที่สุดข้าพเจ้าได้ถวายมหาทานอยู่ตลอด7 วัน และในวันที่7อันเป็นวันสุดท้าย จึงถวายผ้าไตรจีวรแก่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระปทุมุตตรพุทธเจ้า ทรงเป็นพระประมุข ข้าพเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยปีติ ได้หมอบลงในที่ใกล้พระยุคลบาทของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระคุณหาที่สุดมิได้ ดังมหาสาครคือทะเลใหญ่แล้วกราบทูลขึ้นว่า พระภิกษุใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่า พระภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายศรัทธาวิมุตติ ขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นเหมือนเช่นกับพระภิกษุรูปนั้นพระเจ้าค่ะ เมื่อข้าพเจ้ากราบทูลตั้งปณิธานความปรารถนาอย่างนี้แล้ว พระปฐมุตตรพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็น มหาวีระ ผู้ทรงมีพระปรีชาญาณ ทรงเล็งเห็นเหตุการณ์ทั้งปวง ไม่มีความขัดข้องจึงทรงเปล่งพระวาจาขึ้นในท่ามกลางประชุมชนว่า ท่านทั้งหลาย จงมาดูมานพผู้นุ่งผ้าสีเหลืองมีเนื้อเกลี้ยง ผู้มีอวัยวะประกอบด้วยเครื่องประดับที่เป็นทอง ผู้มีตาอันผ่องใส เป็นผู้ที่ชอบใจของคนทั้งปวงนี้เถิด มานพผู้นี้จะได้เป็นสาวกผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายมีศรัทธาแก่กล้าของ พระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล มานพผู้นี้ไม่ว่าจะเกิดเป็นเทพยดาหรือมนุษย์ประเภทใดก็ตาม จะไม่มีความเดือดร้อนอย่างใดอย่างหนึ่งเลย จะเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสมบัติทั้งมวล และจะมีความสุขเสมอไป ใน100,000 กัปในอนาคตกาล จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโคดม เสด็จอุบัติขึ้นในโลกมานพนี้จะได้เป็นสาวกของพระโคดมพุทธเจ้าและมีชื่อว่าวักกลิดังนี้ นี่เป็น พุทธดำรัสของพระปฐมุตตร พุทธเจ้าที่ตรัสพยากรณ์ ท่านพระวักกลิเถระในอดีตชาติ และต่อจากนั้นท่านพระวักกลิเถระท่านได้ เล่าเรื่องราวส่วนตัวของท่านต่อไปว่า ด้วยบุญกุศลและความปรารถนาของข้าพเจ้านั้น เวลาข้าพเจ้าตายจากชาตินั้นแล้วได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ เวลาที่ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อย และภพใหญ่ มีแต่ความสุขทุกสถาน และเมื่อข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพต่างๆนั้น ข้าพเจ้าได้มาเกิดขึ้นในตระกูลแห่งหนึ่งในกรุงสาวัตถี เวลาที่ข้าพเจ้าเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆนั้น มารดาของข้าพเจ้าเป็นผู้กลัวปีศาจจะมากระทำอันตรายแก่ข้าพเจ้า จึงนำข้าพเจ้าผู้ยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ ให้ไปนอนหงายลงในที่แทบ พระบาทมูลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกราบทูลถวายว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงประเสริฐสุด ข้าพระองค์ขอน้อมถวายทารกผู้นี้แด่พระองค์ ขอพระองค์จงทรงพระกรุณาเป็นที่พึ่งของทารกผู้นี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ในขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นที่พึ่ง ของผู้มีความกลัวทั้งหลาย ทรงสดับคำกราบทูลถวาย ข้าพเจ้าผู้เป็นทารกครั้งนั้นแล้ว จึงทรงรับข้าพเจ้าไว้ด้วยพระหัตถ์อันอ่อนนุ่มประดุจดังสำลีที่ประชีดีแล้ว อันมีตาข่ายและ ลายกงจักรอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ จำเดิมแต่วันนั้นเป็นต้นมาข้าพเจ้าผู้เกิดแล้วเป็นผู้ปราศจากความเจ็บไข้ทั้งปวง มีแต่ความสุขเสมอมา แต่ข้าพเจ้า มีความไม่สบายใจ ด้วยไม่ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้บรรพชาตั้งแต่เวลามีอายุเพียง7 ขวบเท่านั้น ข้าพเจ้าเฝ้าดูพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยพระบารมีทั้งปวง ยังไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเบื่อ พระองค์ทรงมีดวงพระเนตรดำขลับ ผู้มีพระรูปพระโฉม อันงดงามพร้อม ทุกสัดส่วนของพระวรกาย ในคราวนั้นพระองค์ทรงทราบว่า ข้าพเจ้าพอใจในพระรูปพระโฉมของพระองค์ พระองค์จึงตรัสสั่งสอนข้าพเจ้าว่า ดูก่อนวักกลิ เธออย่ายินดีในการที่จะดูรูปกาย อันเป็นที่ชอบใจของคนโง่ทั้งหลายเลย ผู้ใดเห็นพระสัทธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต ผู้ไม่เห็นพระสัทธรรม ถึงจะเห็นตถาคตก็ชื่อว่าไม่เห็น ธรรมดาร่างกาย ย่อมมีโทษหาที่สุดมิได้ เปรียบเหมือนกับต้นไม้ที่มีพิษ เป็นที่อาศัยอยู่แห่งโรคทั้งปวง เป็นที่ตั้งแห่งกองทุกข์อันใหญ่หลวงทั้งสิ้น เธอจงเบื่อหน่ายในรูปกาย เมื่อเธอเห็นความเกิดความเสื่อมแห่งขันธ์ทั้งหลาย เธอก็จะกระทำกิเลสทั้งปวงให้สิ้นไป และจะถึงที่ที่มีความสุขโดยแท้จริง ข้าพเจ้าเมื่อได้ฟังคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้ จึงขึ้นไปบนยอดภูเขาคิชกูฏ เฝ้าเพ่งธรรมะอยู่ที่ซอกภูเขา พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระประสงค์ จะช่วยกระทำให้ข้าพเจ้าเบาใจ ได้เสด็จไปประทับยืนอยู่ที่เชิงภูเขา ตรัสเรียกข้าพเจ้าว่า วักกลิ ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงนั้น ก็ดีใจ จึงกระโดดลงไปจากยอดเขาจนถึงเบื้องล่าง โดยมีส่วนสูงได้ หลายร้อยชั่วบุรุษ แต่ก็ลงไปถึงแผ่นดินได้โดยสวัสดี ทั้งนี้ก็เป็นด้วยอานุภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าอีก ข้าพเจ้าได้รู้จักธรรมะของพระพุทธองค์ แล้วได้ถึงซึ่งความเป็นพระอรหันต์ ในคราวนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเป็นจอมนักปราชญ์ ทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าไว้เป็นผู้เลิศกว่าพระภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายศรัทธาวิมุตติในถ้ำกลางมหาชน ข้าพเจ้าเคยสร้างบุญกุศลอันใดไว้ใน100,000 กัปที่ล่วงมาแล้ว ด้วยบุญกุศลนั้นๆข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักทุกขติตลอด100,000 กัป นี่เป็นผลดีแห่งการกระทำพุทธบูชา ตกมาเวลานี้ข้าพเจ้าเผากิเลสให้สิ้นไปได้ถอนภพทั้งปวงตัดเครื่องผูกให้ขาดลง ไม่มีอาสวะคือกิเลสที่หมักหมมอยู่ในสันดาน การที่ข้าพเจ้ามาสู่พุทธสำนักนี้เป็นการมาดีแล้ว เพราะข้าพเจ้าได้สำเร็จวิชา3ปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8อภิญญา6พร้อมทั้งกระทำตามคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาแล้วทุกประการ นี่ก็เป็น เรื่องราวที่ท่านพระวักกลิเถระท่านได้เล่าเรื่องในอดีตของท่านจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันชาตินี้ ที่ท่านมาประสบความสำเร็จ ในการได้เป็นพระอรหันต์ ซึ่งเป็นการพ้นจาก ทุกข์ทั้งปวงแล้วก็เข้าสู่พระนิพพานอันเป็นสถานบรมสุข ท่านพระวักกลิ เถระนอกจากจะกล่าวถึงชีวประวัติของท่านในเรื่องต่างๆดังคำเล่าของท่านมานั้น ท่านยังกล่าว เป็นคาถาสุภาษิต หลังจากเป็นพระอรหันต์ไว้4คาถา ดังมีข้อความอยู่ในพระบาลี คัมภีร์ ขุททกนิกายเถรคาถาว่า เธอผู้เป็นโรคลมอยู่ในป่าใหญ่ มีการเลี้ยงชีพอันเศร้าหมอง จะต้องกระทำอย่างไร ข้าพเจ้าผู้มีร่างกายอันเต็มด้วยปีติคือความอิ่มใจ ประสบความเศร้าหมองอยู่ในป่า ได้เจริญสติปัฏฐาน สติปัฏฐานนี่ก็หมายถึงทำเป็นที่ตั้งแห่งสติ หรือการตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลาย ให้รู้เห็นเท่าทันความเป็นจริง อินทรีย์ ความเป็นใหญ่หรือสภาพที่เป็นใหญ่ในกิจของตนเช่น ตาเป็นใหญ่ในการเห็นหูเป็นใหญ่ในการฟังเป็นต้น พละคือกำลัง กำลังนี้ก็มี5อย่างคือมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา โพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้อยู่ในป่าใหญ่ ข้าพเจ้าแลเห็นพระภิกษุทั้งหลายผู้มีความภาคเพียร มีใจมั่นคง มีความบักบั่นเป็นนิจ พร้อมเพรียงกันกระทำสมณกิจอยู่ในป่าใหญ่ เมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงพระบรมศาสดาผู้ทรงทรมานพระองค์เอง ผู้มีพระทัยตั้งมั่นแล้ว ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางคืนและกลางวันขยันอยู่ในป่าใหญ่ดังนี้ ในคาถาสุภาษิตที่ท่านพระวักกลิเถระได้กล่าวแล้วนี้ก็มี คำอธิบายว่า เธอเป็นผู้มีโรคลมอยู่ในป่าใหญ่ ที่มี ที่โคจรไปมายาก มีการเลี้ยงชีพเศร้าหมองอย่างนี้ เธอจะกระทำอย่างไรดังนี้นั้น ถ้อยคำที่ท่านพระวักกลิเถระนำมา กล่าวเหล่านี้เป็นพระวาจาที่พระบรมศาสดา ตรัสถามพระวักกลิเถระ ส่วนถ้อยคำข้างหลังต่อมาเป็นถ้อยคำของท่านพระวักกลิเถระ และพระวาจาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นพระสัทธรรม คือเห็นธรรมของสัตบุรุษ ผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต ผู้ไม่เห็นพระสัทธรรมถึงจะเห็นตถาคต ก็ชื่อว่า ไม่เห็น มีคำอธิบายว่า พระสัทธรรมได้แก่มรรคผลนิพพานและได้แก่พระไตรลักษณ์3ประการ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์หรือสภาพที่ทนได้ยาก และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ผู้ใดได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถึงแม้ผู้นั้นยังไม่ได้เห็นมรรคผลนิพพาน ยังนับว่าได้เห็นพระสัทธรรม ส่วนผู้ที่ได้เห็นมรรคผลนิพพานนั้น จัดว่าได้เห็นพระสัทธรรมโดยถ่องแท้ ครั้นเมื่อได้เห็นพระสัทธรรมก็เท่ากับได้เห็นพระพุทธเจ้า เพราะเห็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้ว เหตุผลข้อนี้พอเปรียบเทียบได้กับคำที่พูดกันว่า เรารู้จักคนโน้นคนนี้เป็นนิทัศนะอุทาหรณ์ คำว่าเรารู้จักคนโน้นคนนี้นั้น ไม่ใช่หมายถึงรู้จักตัวหรือชื่อเสียงเรียงนามเท่านั้น แต่รู้จักลึกซึ้งถึงจิตใจด้วย คือรู้จักความคิด ความเห็นของผู้นั้นและความประพฤติปฏิบัติของผู้นั้น จึงจัดว่า รู้จักผู้นั้นดี พระวักกลิเถระผู้เป็นพระอรหันตสาวก จัดอยู่ในจำนวนพระอสีติมหาสาวกคือ พระมหาสาวก80รูป ผู้ตั้งใจ บำเพ็ญความดีนานาชนิดไว้เป็นมูลฐาน และเป็นเวลานานนับแสนกัป แล้วประสบความสำเร็จดัง ปรารถนาทุกประการ เป็นอันว่า ชีวประวัติของท่านพระวักกลิเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะ ด้านศรัทธาวิมุตติ จบเพียงเท่านี้ ส่วนสารคติในเรื่องนี้ ก็จะให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาดูถึง การดำเนินชีวิตของท่านพระวักกลิเถระ ที่ท่านสามารถเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาเมื่อมีอายุ เพียง7 ขวบเท่านั้น นับว่าท่านเป็นผู้มี ศรัทธาแรงกล้าในการที่จะเสียสละความสุขในทางฆราวาสเข้ามาสู่ร่มเงาของพระพุทธศาสนา แต่ว่าเบื้องแรกการดำเนินชีวิตของท่านก็ ค่อนข้างจะผิดพลาดไปบ้าง เพราะหลังจากบวชแล้ว ท่านไม่ได้ประพฤติปฏิบัติสมณธรรมเลย ท่านมัวแต่เฝ้าชมพระรูปพระโฉมของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะว่า ลักษณะ มหาบุรุษ32ประการของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็น พระลักษณะที่ ชวนเชิญให้ท่านพระวักกลิเถระได้ดูแล้วอย่างไม่อิ่มไม่เบื่อ ยิ่งดูยิ่งสบายใจก็จึงเป็นเหตุทำให้ท่านพระวักกลิเถระ ไม่อยากจะประพฤติปฏิบัติสมณธรรมเลย เพราะว่าการได้ เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้านี่สบายใจกว่า เพราะเป็นเรื่องง่ายกว่า การที่จะไป นั่งบำเพ็ญ สมถวิปัสสนา ฉะนั้นท่านก็จึงมาเฝ้ามองพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ แต่ในตอนหลังท่านก็ได้สติจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสขับไล่ท่าน แต่ในเบื้องแรกท่านก็มีความคิดผิดเหมือนกัน คือคิดจะไปฆ่าตัวตาย ซึ่งความจริงการคิดฆ่าตัวตายนั้น เป็นความคิดที่ผิดปกติ เพราะชีวิตนี้ตามปกติก็ ใกล้จะตายเต็มทีแล้ว มีแต่ทุกคน ย่อมจะกลัวตายกันทั้งนั้น ฉะนั้นคนที่คิดฆ่าตัวตายนั้นถือว่า คิดผิด ไม่เสียดายชีวิตเลย เพราะชีวิตนี้มีค่ามหาศาล อย่าประมาณตีราคาว่าค่าน้อย เปรียบเช่นไก่ให้ราคาค่าของพลอย ควรอยู่คอยทำดีเถิดประเสริฐเอ่ย คือการ คิดมีชีวิตอยู่แล้วทำคุณประโยชน์อย่างที่ท่านพระวักกลิเถระท่านได้ทำไว้เป็นตัวอย่างนี้ คือตอนหลังพอท่านได้สติท่านก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาวโลก และชีวประวัติความดีของท่าน ยังได้จารึก ทำให้เราท่านได้ศึกษาชีวประวัติของท่าน นั่นเป็นผลดีที่ท่านสร้างเอาไว้ ฉะนั้นเราควรมีชีวิตอยู่สู้ชะตากรรมต่อไป ดีกว่าฆ่าตัวตาย ท่านผู้ฟัง รายการชีวประวัติพุทธสาวกวันนี้ก็ต้องขอยุติและลาจากท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงนี้ ไว้วันต่อไปในเวลาเดียวกันนี้ค่อยพบกันใหม่ แล้วอย่าลืมคอยพบกันอีก สวัสดี